วันนี้ลูกค้าก็ส่งมีด ESEE Zancudo มาลับคมกับเรานะนะครับผมเนี่ยเป็นมีดขนาดพกพาน่าใช้ มาดูใบมีดกันใบมีดนะครับผมก็ถือว่ายังสวยอยู่เพราะว่าเขาใช้งานมาน้อยมากๆครับผมเนี่ยฮะก็อยากให้คมมากกว่านี้นะ ซึ่งตัวนี้เป็นเหล็ก ดี ทู ไต้หวันเหล็ก ดี ทู ไต้หวันก็คือมันเป็นเหล็กที่ค่อนข้างแข็งมากๆนะนะครับผมมันไม่มันไม่เหมือน ดี ทู จีนนะนะครับผม ดี ทู ไต้หวันมันจะแข็งกระด้างนะครับผมแข็งกระด้างคืออะไรเวลาเวลาเราลับคมแล้วเนี่ยคมมีดมันจะไม่สามารถเลี้ยงเกสรเล็กๆได้นะมันจะหลุดไปเลยนะนะครับผมความคมกระด้างเนี่ยจะประมาณนี้แหละคือคมตัดได้หมดแต่มันจะฉีกๆนะครับผมเดี๋ยวแก้ไขให้ครับผมก็หลังจากที่ลับคมนะก็ยกคมสูงขึ้นมาอีกนิดเดียวนะจริงๆแล้วถ้าอยากจะให้จี๊ดจ๊าดก็ต้องยกคมระดับแบบคมสูงขึ้นมาอีกสักสามมิลซึ่งมันจะไม่สมส่วนกับใบมีดนะใบมีดมันมันเล็กนิดเดียวเองนะครับผมแต่มีดเล่มนี้ต่อให้ใบเล็กแต่คมหนานะนะครับผมเป็นคมแบบแฟตนะครับผมเพราะฉะนั้นต้องเอาให้สมส่วนกับความสวยด้วยก็ถือว่านี่ฮะยกคมระดับนี้ก็ถือว่าคมนะเนี่ยฮะกดกระดาษกระดาษยังไม่ล้มเลยยังนิ่งอยู่เลยนี่ฮะยังไม่รู้ตัวว่าถูกกระดาษถูกแยกไปแล้วนะถือว่าคมใช้ได้คมผ่านอยู่อ่ากดกระดาษหามุมอย่างนี้ก็ทำได้ครับชึบเนี่ยฮะสบายๆเลยจัดเลี้ยงดีๆ ความสุขไม่มีขายแต่สร้างได้ด้วยใจที่สงบ